ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนรักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาแล้วก็ อยู่ต่างประเทศครับเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับเมื่อนี้บ่าวโทนอยู่โชคนาทองฟาร์มนะครับ บ้านสมดีตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้ก็ มีโอกาสไปมาเยี่ยมมายามคุณพ่อวนาครับแม่เงียมนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สามที่มานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายครับคุณพ่อก่อนเนาะครับพ่อวันนาครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
แม่สวัสดีครับครับผมเอาพ่อ แนะนำทักทายพี่น้องเฮาหน่อยครับ
ครับ
ว่าบ้านเฮาชื่อบ้านหยังล่ะครับขอเบอร์โทรพ่อไปนะครับ
อืมผมนายมนาศึกษาสิทธิ์ อยู่บ้านสมดีตำบลบ้านโป่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรพ่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
หกหกสามสี่
หกหกสามสี่
เอ่อเบอร์เบอร์
ครับแล้วก็
เอาเบอร์ลูกชายเดือนครับ
เบอร์ลูกชายเนาะเบอร์ประยุทธ์เนาะวันนี้ก็ติดทะลงธุระครับกับบ่ได้มา
ครับ เอ่อ ศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าห้า
ศูนย์เจ็ดเก้าห้า
ครับผม
โทรมาได้ทั้งสองเบอร์เนาะ
ครับผม
ครับไปเถอะพอติดทะลงธุระก็โทรหาลูกชายก็ได้
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อครับมาถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายทำความงามความงามให้พี่น้องเฮา
ครับผม
นะครับ พี่น้องเฮาชมแล้วถ้ามากกะคอยโทรมาหลังไมค์เนาะ
ครับผม
นะครับเรื่องราคาครับวันนี้ก็สิเปิดแบ่งปัน ครับผมอันนี้แม่ แม่เงียบเนาะครับได้รับเกียรติจากคุณแม่ครับมื้อนี้มาจูงควายให้เฮาเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวพ่อจะ อ่าไล่เลี่ยงประวัติเพิ่นเนาะ ครับเอามาเช่นนี้ครับพ่ออันแม่แรกเฮาเปิดคลิปเฮามื้อนี้ครับแม่นี่เพิ่นชื่อหยังครับพ่อ
ด้วยครับ
แม่บุญรวยครับผมเพิ่นเป็นเล่าก่อได้ครับ
สายเพชรอุดรครับเราเก่าเลยครับเนี่ย
โอ้เป็นควายเราเก่าเนาะพ่อโอ้ใหญ่งามเนาะพ่อเนาะ
อืม ครับ ครับผม
ครับแม่บุญรวย ครับเพิ่นอายุหลายปานใดครับพ่อ
วันเล็กนี่แหละครับเก้า เก้าปีสิบปีนะครับลูก
ประมาณ
อืมลูกสี่ลูกห้าเนี่ย
ประมาณเก้าถึงสิบปีเนาะพ่อเนาะประมาณสี่ห้าสี่ห้าลูกแล้ว
ครับผม ครับ
ครับส่วนสูงมันครับพ่อ
ร้อยร้อยสี่ห้าเนี่ยครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ฮะเอาสี่สี่ก็ได้รถมากก็ได้แต่ว่าวัดถึงวัน ร้อยสี่ห้า
โอ้งามครับครับพ่อครับ
ครับ
ตัวนี้พ่อเห็นแล้วพ่อมักเพิ่นยังไงครับพ่อความงามเพิ่น
ว่ามันก็ให้ส่งลูกดีนะครับถึงว่า มันเป็นเราเกากล้วยกล้วยเราเกากล้วย มันเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับกล้วยพันธุ์ใหญ่
อืม ครับผม เป็นควายเราเก่าเนาะพ่อเนาะควายที่ว่า
ซื้อลูกมาเราก็เลยเอาแม่มาพร้อมนะครับ
ครับผม ตัวนี้มาประจำการอยู่ฟาร์มมาดนเนี่ยครับพ่ออยู่คอกเฮา
มา เลี้ยงกล้วยเลยครับ
อ๋อประมาณเดือนกว่าเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงกล้วย
ครับผม มองได้แน่อีกพ่ออันที่ว่าพ่อมักความงามเพิ่นนะครับพ่อ ไปบอกพี่น้องเขานะครับ
เอออ้างดีครับอ้างดีอ้างไง
อ้างดีอ้างใหญ่
อ้างดีอ้างไงเราก็ ให้นมก็ต้องนมดีครับจ่ายลูกดี
ครับผม
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวลูกเพิ่นพ่อกำลังจะไปเอามา ครับที่บ่าวโทนเห็นแล้วก็ เพิ่นได้โครงสร้างใหญ่นะแม่เนาะ ได้โครงสร้างใหญ่ยาวครับพี่น้องครับตอนนี้แม่ว่าเฮาไป ไปจีบไปคุยกับเพิ่นมาโดนเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นหาการใจวันแบ่งปันมาให้เฮาพัฒนาเนาะ
ครับ
ครับโอ้อันนี้ลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่นเป็นเป็นพ่อได้ครับลูกเพิ่นครับพ่อ
เป็นของลูกกลมครับเขาว่าเด่นพิบูลครับ
โอ้เด่นพิบูลครับพี่น้องครับควายเด่นพิบูลก็มีชื่อเสียงในวงการควายเฮาครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์อีกตัวนึงครับ หลายตัวครับที่บ่าวโทนไปถ่ายทำแล้วก็ทายาทเพิ่นที่ให้เห็นครับ ทายาทเด่นเด่นพิบูลอายุเพิ่นหลายปานใดครับพ่อ แม่เนี่ยครับ
มันมันมันที่เขาที่เขาปีนะครับ
อ๋อประมาณปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่า เขาขึ้นก็สิบเอ็ดเดือนครับสิบเอ็ดเดือน
ประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าเนาะพ่อเนาะก็สิเข้าสิเข้าปีสิเข้าสิบสองเดือนแล้วว่าง่ายๆเนาะพ่อ
ครับ ครับแม่น
ครับผมส้นสูงเพิ่นครับพ่อ
ร้อยสามสิบนั่นนี่ครับผมวัดเมื่อวานนี่
ประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้อง
มันสิ มัน สามสิบเอ็ดพุ่นละผมวัดเบิ่ง
ครับผม โอ้เบิ่งครับพี่น้องถ่ายสวยขนาดเลย กับหางกับยาวครับพ่อ หางเลยขอเขาเพิ่นครับขาพับเพิ่นข้างหลังครับ ลำตัวยาวขนาดเลยครับเพิ่นนะครับเพิ่นนะครับ เบิ่งมุมกว้างครับพี่น้องครับ โอ้เนื้อหนังดีครับพ่อแม่เนี่ยครับ ลูกสาวน้อยเพิ่นเนี่ยครับ วัยสิบเอ็ดเดือนกว่าหน้าเขาดีครับ
ครับ
หน้าเขาต้นเขาใหญ่ครับหน้าเขาเปิดดีครับ หัวงอนหมอทองพร้อมครับ นี่ครับเบิ่งหน้าไกลๆเพิ่นครับนี่ครับ โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับ ตาแต้มชัดชัดเจนครับพ่อ อ่องคอ อ่องคอขาวเอิกใหญ่ไหล่กว้างดีครับแม่นี่ครับแข้งขายาวครับ อนาคตไกลครับพ่อครับ
นี่ครับสิสูงหลายอยู่หรอก
ตัวนี้อนาคตไกลเลยครับโอ้ยาวขนาดครับเพิ่นนะเพิ่นนะ
ครับ
เพิ่นยืนแล้วเพิ่นสง่าเพิ่นนั่นดีไหมครับพ่อ
อืม
เพิ่นสวยหน้าสวยพร้อมง่ายๆ
ครับ
หน้าสวยหน้ายาวครับ
อัตลักษณ์ความวัดครับ
ครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับ รังดีครับรังดีรังตรง เนี่ยครับ ว่าแม่เพิ่นเอาทองเพิ่นหนาเพิ่นลึกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยจ่ายลูกได้ได้ลูกครับลูกเพิ่นก็เลยออกมาเด็ดขาดดี
หนาหนาลึกดีครับเอาอ้างอ้างดี
ครับอ้างดีครับเนี่ยครับพี่น้อง
เอกมงคล
อ๋อ
ยังว่าท่านผ่านรอบ
ครับเอกมงคลไว้ครับของพี่กุศลนะ
ครับนี่คลิปนี่ยังไงเบิ่งหมด
ครับผม
มีหอดใบมาพร้อมหมดแล้ว
แม่นบ่ครับพ่อ
ยังว่าได้เอาลงมาอยู่เที่ยง
แต่ว่ารอรอพันหลอบเนาะ
ครับรอผ่านรอบ
ครับผม เนี่ยครับ แม่เพิ่นกับหูเชื่องขนาดเนาะพ่อเนาะ
ครับหูหูครับ
นิ่งขนาดเลย <laughs> ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อืมตัวนี้ครับพี่น้อง
แนวผู้เฒ่าเลี้ยงเนาะ
งามขนาดเลย
กล้วยก็ได้
นี่ครับ ค่อยเราเกาครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้า นำไปเป็นแม่บล็อกแม่คอแม่รักเข้านี่โอ้ดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ครับ
ประเภทหูนี่ หูนี่หักให้ก็
ครับ นี่ครับ เอาทองเพิ่นดีขนาดเลย
ดึงไว้เลยฮะ
ครับ
นิ่งลูกนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวเอามือถ่ายเพิ่นหลังเพิ่นครับ เทื่อพี่น้องเขาเห็นแล้วเห็นความงามเพิ่นแล้วครับพี่น้องเขาไปพัฒนานำบ่ครับ
ครับเปิดเรื่องนะครับ
แบ่งกันนะพ่อเนาะ
ครับ ต้อง หลังไม่หลังไม่
แต่ว่าราคานี่เฮาสิบ่ได้แจ้งหน้าคลิปเด้อครับพี่น้องครับ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมักชมคลิปบ่าวโทนแล้วครับเห็นความงามแล้วก็ค่อยโทรมาหาคุณพ่อเนาะ
ครับผม
โทรมาหาพ่อหรือมาหาลูกชายก็ได้ครับพี่ยุทธครับ โทรมาคุยมาปรึกษากันราคาต่อรองกันได้ครับ ถ้ามักแต่ว่าเน้นว่าคุณพ่อบอกว่าให้มา ให้มาชมตัวจริงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ มาโจงยางมาลูบมาบ่ายมาลูบกำกำคิงเพิ่นไปละครับพี่น้องครับ เนาะเดี๋ยวมาเจอนี่คุณพ่อย่างอัน
ครับผม
ส่วนนี้จังหน่อยนะครับย่างโชว์ให้พี่น้องเขารับชมนะครับว่าเป็นไงครับ โอ้น้ำนมไอ้ ตอนนมเพิ่นใหญ่ดีเนาะครับเนาะก็เลยส่งลูกเด็ดขาดดี
ครับนี่ไง
นี่ครับพี่น้องครับ หนาเด้อครับแม่นี่ครับ อนาคตไกลครับพี่น้อง เอาไปพัฒนานี่ใส่ กับพอได้ก็ได้ที่เฮามักครับพอพันธุ์เฮาในดวงใจแต่ละคนครับแต่ว่าตอนนี้เฮาทับ อ่าเอกมงคลไว้
ครับ
เนาะ ครับผม นี่ครับพี่น้องครับมากะขอโทรมาหาคุณพ่อเด้อครับ นี่ก็ลูกสาวเพิ่นครับแม่จุงมาจริงหน่อยนะครับแม่ยังโชว์นะครับแม่ ลูกสาวเพิ่นโอ้ตาหักขนาดครับ ใหญ่ขนาดเลยครับ อันนี้น้องกำไรเนาะแม่เนาะ แต่ว่าเฮาเฮาแยกบ่ครับเนี่ยแต่ว่าเฮาไปทั้งคู่เลยโครมเลย
แยกก็ได้ครับแยกก็ได้
แยกกันได้เนาะครับคอยโทรมาสอบถาม
ครับผม ครับ
คุณพ่อคุณแม่เด้อครับ พี่ยุทธเด้อครับอันนี้มาโทษกระทำให้แล้วครับ นะแยกก็ได้ครับ แล้วก็คอยมาคุยกับต่อรองกันอยู่พี่ละครับพี่น้องอยู่ฟาร์มมาพี่ละ ครับเอาหลังจากที่เบิ่งแม่บุญรวยเนาะแม่คุณพ่อเนาะ
ครับผม
แม่บุญรวยกับน้อง
กำไรครับ
น้องกำไลแล้วก็คุณพ่อจะ เปิดฟาร์มเลยมื้อนี้เบิ่งเทละโตเลยความงามเพิ่น
ครับผม
มักแต่ไรใครโทรมาครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวค่อยตามมาชมครับ ครับพ่อครับประเทศประเทศนี้ครับเบิ่งแม่ที่สองครับพ่อครับ แม่นี่ซื้อยังครับพ่อครับ
ใบเงินครับ
น้องใบเงินครับผมไม่เป็นเล่าก่อนเลยครับพ่อ
โอ้ยเรา กว่ากล้วย <laughs> มาแตะทั้งพุ่นเหรอครับ ทั้ง หนองหันครับ
ทางหนองหานนะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ทางบันเชียงหนองหานครับโอ้หน้าตาสวยครับ
ครับ
พ่อเพิ่นเป็นเป็นเป็นพ่อพ่อตัวใดครับซื้อจำรู้จักซื้อพ่อเพิ่นบ่
จำไม่ได้ครับคนลูกไส้นี่จำได้อยู่ครับสิจักอยู่
อ๋อครับ แม่เพิ่นก็สิเป็นเล่าอีสานเฮาบ่ครับพ่อแต่ว่า
โอ้ กล้วยพันธุ์ใหญ่ครับกล้วยพันธุ์ใหญ่
ควายพันธุ์แม่นบ่ควายสายควายพันธุ์ดีอยู่เนาะ
ครับ
ครับ อ๋อว่าง่ายคือเราก่อดีคือพัฒนามาแล้วครับพี่น้องครับเป็นสายพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
แล้ว ครับผม ครับผม
แต่ว่าแค่เราบ่รู้จักชื่อเพิ่นซื่อๆครับพ่อกับแม่เพิ่น ครับผมส่วนสูงเพิ่นครับพ่อ
ร้อยสามสิบหกครับตัวนี้
ร้อยสามสิบหกอายุหลายปานใดครับ
สิบสองปีแล้วครับตัวนี้
สองปีโอ้ครับพี่น้องครับ
ครับ
หน้าตาสวยขนาดเลย ครับตัวนี้พ่อมักเป็นจังไดครับงามจังไดครับพ่อครับแม่นี่ครับ
ก็เห็น ว่าซุ่มเราของเพิ่นเพิ่นก็ มันก็ดีนะครับพอเพิ่นพาไปเอามาก็เลยมัก พอเนี้ยคมพาไปเอาก็ เพิ่นพาไปนำซื้อถ้าแม่นเขาขายเขาฟาร์มใหญ่ล่ะ
อ๋อ ครับผม
เขาซื้อไปเจ็ด เจ็ดแสนห้าบ่แม่น
โอ้แม่เพิ่นเจ็ดแสนห้าแต่ว่าเราก็เลยได้แบ่งลูกเพิ่นมาพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ เนี่ยครับโอ้
อืม
ที่บ่าวโทนเห็นแล้วเพิ่นก็ลำโตสวยครับยาวครับสมมุติลำโตดีครับพ่อ
ครับ
ครับเนื้อหนังดีครับตัวนี้ครับเบิ่งข้อเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
เป็นมัดเป็นมัดเลยครับ หน้าตาสวยตาแต้มชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นประกอบชัดเจนเลย ครับ แข้งขาดีครับ เอาทองหนาดีครับพ่อหนาเลือกดีกันครับแม่นี่ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับอนาคตไก่อีกแม่หนึ่งครับ ถ่ายสวยครับถ่ายมังนาวตัดเลยครับ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
ตัวนี้อึดหาจังหน่อย <laughs> อึดหาจังหน่อย
<laughs> ครับผม จิ้มสวย
ครับ
ครับหางกับยาวครับพี่น้องครับ ใช้ได้เลยครับแม่นี่ นี่ครับถ่ายมังนาวตัด ตัวนี้ครับประเทศนี้พ่อประเทศพี่น้องเขาเห็นแล้วเห็นความงามเพิ่นแล้ว
ครับ
ตัวนี้พ่อก็เปิดแบงค์เนาะ
ครับ
ราคานี่หลังไม่บ่ครับพ่อ
อยากคุยกับลูกชายเหรอครับ
ลูกชายนะคุยกับพี่ยุทธเลยครับ
ครับ ครับ
ดีพี่ยุทธติดธุระมื้อนี้ครับก็ได้ ให้เกียรติบ่าวโทนมาถ่ายทำถ่ายทอดความงามให้พี่น้องเขารับชมก่อน นะครับในเรื่องของราคาก็ต่อรองกับพี่ยุทธกับคุณพ่อครับมักตัวใดก็โทรมา
ครับ ครับ
ครับพี่น้องนะครับ แล้วพ่อจูงโชว์นะครับพ่อยังจักรอบนึงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับไปพัฒนาต่อยอดได้เลยครับตัวนี้ครับ โอ้เป็นแม่บอกก็ได้ครับ นี่ครับชัดเจนครับพี่น้องครับ หนาคมครับ
อืม
เขาตกขั้นซ้อนครับวงเขาเปิดดีครับเนี่ยครับสวย โอเคครับผมพอขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสลับกันกับแม่ครับบัดนี้ ครับ ครับพ่อจุงมาจุงโน่นๆเดี๋ยวครับพ่อเดินนี่เลยครับ ครับพ่อตัวที่สามครับบัดนี้ครับพ่อแม่นี่ซื้อยังครับพ่อครับ
อันนี้ต้นคูณครับ
น้องต้นคูณครับผมอายุเพิ่นลายไปไหนครับ
ครับ ก็ที่สูสีกันแล้วครับตัวนั้นสองที่สองปีนะครับ
ประมาณสองปีแล้วพอเนาะ
ครับ
ส่วนสูงครับพ่อ
ผมตัวนี้ผมวัดลงร้อยสามสิบแปดครับตัวนี้
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
ครับ
แต่ว่าน้องต้นคูณนี่สีสีสูงกว่าตัวบางยาอยู่นะพ่อเนาะ
ครับแม่น
สูงกว่าอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้สูงกว่าแล้วก็เพิ่นเพิ่นสีได้
มา
ความหนากว่าอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ความหนาครับ
ยานแห้งกัน
นะพ่อยางมาจักหน่อยครับลูกนะ
ไปนะ
เดี๋ยวให้แม่จูงให้เลยครับมื้อนี้ครับ รับเกียรติจากแม่เลยครับเอาโอเคครับแม่โอ้หางยาวครับพ่อ
พี่พี่เอามาเหีย พี่ หางเงา
หางยาวหางลามเป็นพัวเลยครับแม่เนี่ยครับ
เพชรอุดร
ครับผม สายใดพ่อ
สายเพชรอุดรครับตัวนี้
สายเพชรอุดร โอ้ครับพ่อเพิ่นเป็นสายเพชรครับโอ้สวยครับแม่นี่ก็ได้ครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่ครับหางยาวครับพี่น้องครับเนี่ย สำหรับผู้ใดที่ลงไหลใน ในสายเพชรครับก็สิได้เนื้อหนังครับพี่น้องครับ
ครับ
เนื้อหนังหนังดีครับหนังดีเนื้อเนื้อหลายตัวนี้อ้วนอ้วนดี
สิสูงสิสูงครับอยู่หรอครับ ตัวนี้เพราะท้ายมันก็สูงสูงหลายก็
ครับสูงหลายกว่าเนาะพอเนาะตัวนี้ครับ
ครับ
สูงหลายแล้วก็หนาครับพี่น้องครับเป็นหนากว่า ดังคมเหมือนกันครับในลักษณะเขาเขาตกกันสอนเนาะพอเนาะ
ครับผม
ครับ ตกกันสอนครับพี่น้อง นี่ครับพอย่างจงโชว์จักรอบนะครับพอ พี่น้อง
ยังไง
เป็นซื้อต้นคูณนะพอเนาะ
ครับต้นคุณแม่ต้นคุณครับ
ต้นคูณครับพี่น้องครับ น้องต้นคูณ ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ไป
ไปเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับพี่น้องครับติดตามมาชมครับ
อันนี้เจ้าเจ้าผู้เพียงของเราใจ ผูกเสียงเลย จักทีใกล้ๆแม่น
อะไรพ่อไปตัวนี้ตัวผู้พ่อ
เนี่ยผู
โอ้เด็ดเลยครับตัวนี้ครับ พี่น้องครับ เบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ถือว่าเป็นตัวอีกตัวนึงเป็นพระเอกเข้ากว่าใดครับพี่น้องครับตัวเนี้ย ครับ ลูกชายของแม่นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอันขออนุญาตมาสอบถามคุณพ่อเนาะว่าเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนแล้วกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแม่เดี๋ยวมาซื้อหยังครับพ่อครับ
พารวยครับ
แม่พารวยครับเพิ่นไปเล่าก่อนอะไรครับพ่อ
เราก็ ตะกี้กับว่ากล้วยบ้านเฮานะครับ
ครับเป็นเล่าอีสาน
แต่ว่าก็แต่ว่า อันผู้คนมาเบิ่งคนผสมว่ามันเป็น เราสายเห็ดอุดรตัวนั้นนะ
อืมครับผม เสียออกในเชิง
เราหูหูบ่งอคือว่าน่ะหูนั่นอยู่
สายเพชรอุดรนะพ่อเนาะครับเบิ่ง
ครับผม
สีเบิ่งหน้าตาครับหองอนหมอทองครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนครับพี่น้องครับแม่เนี่ย เพิ่นอายุหลายปานใดพ่อ
โอ้ยมันเจ็ดเจ็ดปีเนี่ยครับเจ็ดปีแปดปีเนี่ยย่างหลายกันอยู่นี่ครับ
แม่เนี่ย ครับประมาณเจ็ดถึงแปดปีแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ครับส้นสูงครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องโอ้ความสูง ได้ครับ ลักษณะเด่นความงามที่บ่าวโทนเห็นกา เอาทองหนาลึกครับพี่น้องครับแม่เนี่ยครับ
ทุกลูกดีครับตัวนี้
ความสูงความงามครับสมมติ
ใจลูกดี
สมมติดีที่สำคัญคือเป็นใจลูกดีนะพ่อเนาะ
ครับใจลูกดีแต่ว่าสูงต่อใจใจลูกดีลูกก็
ครับ อืมครับพี่น้องครับไปเถอะนี่ครับเบิ้งพระเอกหน่อยเฮา ตัวนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกชายเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกไส้ ลูกตัวที่สามครับนี่
โอ้สุดยอด สุดยอดเลยตัวที่สามมาพ่อตัวนี้
ครับแม่น
อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
โอ้ยมัน สิบสิบเดือนเนี่ยครับตัวนี้
โอ้เบิ่งถ่ายเบิ่งครับพี่น้องครับ
สิบเดือน
สิบเดือนครับพี่น้องส่วนสูงเหรอพ่อ
สูงร้อย ร้อยสามสิบเดียวครับวัดหนึ่ง
ส่วนสูงร้อยสามสิบโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง
ครับ หยุดหยุดหยุด
นี่แหละครับ
หยุดหยุดอย่าเดียนอย่าเดียน
หน้าตารอครับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวต้องให้พ่อบอกพี่น้องก่อนว่า พ่อตัวนี้งานมีน้ำมักจะไหนครับตัวนี้ครับ
หน้าเขาเอียงกัน
หน้าตารอ
หน้าตารอ
รอตาน้อย
หัวโหนกดีครับ
ครับหัวโหนกดี
อืมขวน
โอ้ หัวงอนหัวทอง
ขวนสอง จับ มาดีสองทางเลยครับสองทางสองทาง
ขวัญสองทางเหรอพ่อ นี่ครับพี่น้องครับสองฟังสองหม่องเลยครับโอ้
อืม
ขวัญทัดดอกไม้ก็มี
หยุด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 
โอ้น่าดังดีขนาด โดยเฉพาะถ่ายเพิ่นครับบางหน้าตัดครับพ่อ
<laughs>
โอ้ยเบิ่งแข้งขาเพิ่นบ่เท่านี้ครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
แม่คนก็ขายไปแล้วโคราช
อ๋อ
เสียโคราชมาเอา
แม่ของตัวนี้นะบ่ครับ
เนาะพี่พี่ยิ่งมันครับ ลูกตัวนั้นแหละครับ
ลูกตัวนี้แต่ว่าเป็นเป็นเป็นเอื้อยเอื้อยของตัวนี้เขาแบ่งไปแล้ว
เออครับเอ้ยตัวนี้ครับ ครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สาม
ครับตัวที่สาม
ครับ โอ้ <laughs> นะแต่เราเป็นงามครับ เขากำลังออกงามเลยครับ
ครับ
พ่อได้กับพ่อตัวนี้
เริ่มพันล้านครับ
พ่อเป็นเบิ่มพันล้าน
ครับ
โอ้ เนี่ยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็
พอคุ้มพอคุ้มเนาะทับให้
ตัวนี้ก็เป็นดาวรุ่ง
ครับ
ในอนาคตครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเลย
เข้าในเข้าในระยะสุเดียนนะ
ตัวที่ ครับผมมันใหญ่เร็วแล้วพอเนาะ
ใหญ่เร็ว
ตัวนี้ปั้นเข้าสนามได้ครับพ่อตัวนี้ครับ <laughs> แล้วครับนี่ครับ
เออ
ได้เลยครับ ครับ เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาพอดีมื้อแรกครับงานทุ่งก็
อืม
ขอโทษจะได้ไปเปิดงานทุ่ง ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ อนาคตไกลครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ผู้ใดมาเห็นก็ว่าจะขายได้จะขายได้เสียมาผสมน้ำอยู่
อืมครับผม สุดยอดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นดาวรุ่งในอนาคตครับ ซื้อยังก่อนนะพ่อซื้อเพิ่น
โอ้ย
เขาตั้งซื้อเพิ่นว่าไง
ร่วมนาทองเลย
บึ้มนาทองครับพี่น้องครับฝาก ตามเชียร์ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ
ยังยังว่าท่านเช่านมอยู่ครับยังกินนมอยู่
ยังบ่เซานมอยู่ยังกินนมแม่อยู่ครับญาติ <laughs> ยังไล่ออกจากแม่อยู่ครับพี่น้องครับ
อืม
เนี่ยครับโอ้หลังงามหลังดีหลายครับ เนี่ยครับเรียกว่าเป็นการพัฒนาอีกระดับเป็นขั้นหนึ่งครับพี่น้องครับไปได้เร็วขนาดเลย ครับ สุดยอดเลยครับ แต่พี่น้องเห็นความงามแล้วสองแม่ลูกนี่เฮาเฮาเฮาเปิดแบงหมดเลยว่า ยังบ่ว่านะแม่เนาะมื้อนี้ก็ โชว์ความงามก่อน
ครับ
นะครับมาเบิ่งมาเล่นมาชมก่อนครับมาเบิ่งความงามครับพี่น้องเฮา รับชมครับมื้อนี้ครับถ่ายทอดพี่น้องเฮารับชม ครับเอาพอขอบคุณครับผม
ครับ
ครับไปทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งสมาชิกตัวต่อตัวต่อไปครับ
ปุ่นไปปุ่นใหญ่
โอ้งามแฮง เป็นครับพี่น้องครับ ดาวรุ่งครับพี่น้องครับในอนาคตเลยพุ่นนะ ถ่ายเพิ่นแม่บักใหญ่เลย
เอาไว้อย่างนี้เอาออกจากห้องไหนแล้ว